สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อะกีดะฮ์
โดย อาจารย์หะดีษ บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบกับ พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ให้เกียรติในการติดตามรับชมรับฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหลักอะกีดะห์หลักความเชื่อ นะครับ พี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกกล่าวกับพี่น้องนะครับว่า นับเป็นความเมตตาความโปรดปรานอย่างยิ่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงทำให้เรานั้นได้มาทำการเรียนรู้กันในเรื่องราวของศาสนา โดยมีสื่อกลางนะครับโดยมีสื่อ นั่นก็คือ วิทยุเสียงอิสลามนะครับดังนั้นนะครับหากพี่น้อง คือแน่นอนครับพี่น้องวิทยุเสียงอิสลามนะครับได้สร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์กับสายตาของพี่น้องมาอย่างยาวนานและกว้างขวางและอย่างมากมาย นะครับ ในทุกสาขาวิชานะครับในทุกศาสตร์ความรู้ในเรื่องราวของหลักการอันอิสลามวันนี้พี่น้องได้เห็นแล้วนะครับว่าสิ่งที่วิทยุเสียงอิสลามนั้นได้กระทำนะครับมันคือสิ่งที่ประจักษ์ชัดกับสายตาของพี่น้องดังนั้นครับพี่น้องเมื่อพี่น้องนั้นได้เห็นผลงานของพวกเรานะครับได้เห็นสิ่งที่พวกเราทำนะครับว่ามันไม่มีในเรื่องอื่นใดเลยนะครับนอกจากเรื่องของการดาวะการเรียกร้องเชิญชวนผู้คนสู่ศาสนานะครับสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็อยากที่จะให้พี่น้องนั้นได้ร่วมกันสนับสนุนได้ร่วมกันช่วยเหลือพวกเรานะครับหากพี่น้องยังเห็นว่าสิ่งดังกล่าวนี้นะครับมันสร้าง คุณประโยชน์ให้กับสังคมก็อยากที่จะให้พี่น้องนั้นได้ช่วยเหลือให้กับพวกเราเพราะสิ่งดังกล่าวนี้นะครับที่พี่น้องนั้นได้ช่วยเหลือพวกเรานะครับมันจะเป็นนะครับการลงทุนนะครับ อย่างได้กำไรอย่างมากมายในวันแห่งการตอบแทน นะครับก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับพี่น้องท่านใดที่อยากจะทำซอดาเกาะห์นะครับให้กับวิทยุเสียงอิสลามนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับผ่านทีมงานทุกคนนะครับรวมถึงคณาจารย์ทุกท่านนะครับที่บรรยายผ่านช่องทางดังกล่าวนี้นะครับ ก็พี่น้องครับเรื่องที่เรานั้นได้ทำการพูดคุยก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเทปที่แล้วนั่นก็คือในอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมีคนอยู่ 70,000 คนนะครับที่ได้เข้าสู่ สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการไม่ต้องถูกสอบสวนด้วยกับการไม่ต้องถูกลงโทษในไฟนรกแต่ประการใดนะครับมีอีกหนึ่งหะดีษนะครับว่าอันอบีอุมามะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอนมีรายงานจากท่านอบูอุมามะนะครับว่าท่านนั้นได้กล่าวว่าซะมีอะตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล นะครับฉันนั้นได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า วะอะดะนีร็อบบีซุบฮานะฮูอัยยัดคุลันญันนะตะมินอุมมะตีซะบะอีนะอัลฟานะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้าของฉันนั้นมหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ได้ทำการให้คำมั่นสัญญากับฉันไว้ว่าจะให้อุมมะห์ประชาชาติของฉันถึงจำนวน 70,000 คนได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของพระองค์ลาฮิซาบะอะลัยฮิมวะลาอาซาบะโดยที่จะไม่มีการถูกสอบสวนไม่มีการถูกลงโทษแต่ประการใดมาอากุลลิอันฟินซะบะอูนะอัลฟา ซึ่ง โดยแต่ละ 1,000 คนนั้นจะถูกสมทบด้วยคนอีก 70,000 คนนั่นเอง นะครับนั่นก็คือจะถูกทวีคูณเพิ่มไปอีกนะครับวะซาลาซุ ฮะซายาติมินฮะซายาติร็อบบีอัซซะวะญัล และ3กำมือนะครับจากกำ พระหัตถ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสูงส่ง ดังนั้นครับพี่น้องปรารถนานะครับและดุอา นะครับให้เรานั้นได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับจากบุคคลที่ได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการไม่ถูกสอบสวนการไม่ถูกอาซาบแต่อย่างใดนะครับ ต่อมานะครับนั่นเรื่องที่เรานั้นจะทำการพูดคุยกัน นะครับนั่นก็คือ ลักษณะของสวนสวรรค์นะครับทั้งในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างนะครับในเรื่องของพื้นดินในเรื่องของภาชนะต่างๆ นะครับซึ่ง ต้องย้ำกับพี่น้องนะครับว่าผมเองนะครับไม่ได้พูดด้วยกับอารมณ์ส่วนตัวนะครับไม่ได้พูดด้วยกับการนึกคิดเอาเองนะครับไม่ได้พูดเนื่องจากการอ่านหนังสือนิยายและนำมาบอกกล่าวกับพี่น้องไม่ใช่นะครับแต่สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนะครับล้วนแล้วแต่มีหลักฐานมีที่มาที่ไปจากกีตาบุลลอฮ์ และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาดูหะดีษแรกนะครับพี่น้อง อันอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมีรายงานจากท่านอานัสนะครับได้กล่าวนะครับว่าอันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลัมมาอุริยะบิฮิอิลัสสมาแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เมื่อท่านนั้นได้ถูกนำตัวขึ้นสู่ฟากฟ้านะครับ ก่อน ท่านนั้นก็ได้เล่าว่าซุมมันตอละกะฮัตตาอาตา ฮัตตาอัสซาบิสซิดรอตัลมุนตะฮา แล้วยิบรีลนะครับก็ได้มุ่งหน้าไปจนกระทั่งเขาได้นำฉัน มาถึงซิดรอตุลมุนตะฮานะครับซึ่งบรรดานักวิชาการบอกว่ามันคือต้นพุทรานะครับที่เป็นจุดรวบรวมการงานนะครับของมนุษยชาติทั้งมวลนะครับ ฟากอชียาฮาอัลวานุนลาอัดรีมาฮิยะแล้วก็ปรากฏสิ่งต่างๆอย่างมากมายนะครับมาปกคลุมมันซึ่งฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะบอกอย่างไรนะครับถึงความสวยงามของสิ่งดังกล่าว ซุมมาอุดคิลตุนญันนะหลังจากนั้นนะครับฉันนั้นก็ได้ถูกนำตัวเข้าสู่สวนสวรรค์ฟะอีซาฟีฮาจานาบิซุลลุลุนะครับ ซึ่ง ได้พบว่าในนั้นนะครับมีตึกนะครับมีอาคาร นะครับไข่มุกกลมๆสูงตระหง่านอยู่ วะอีซาตูรอบูฮัลมิส และได้พบว่าพื้นดินของมันนั้นนะครับเป็นน้ำหอมชะมดเชียงซึ่งเรียกได้ว่าเป็นน้ำหอมที่หอมที่สุดนะครับส่วนกลิ่นหรือความหอมจะเป็นอย่างไรนะครับนั่นวัลลอฮุอาลัมนะครับเราเองไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้นะครับอัลลอฮ์บอกท่านนบีบอกนะครับว่าท่านนั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเห็นตึกนะครับอาคารบ้านเรือนที่ถูกสร้างจากไข่มุกนะครับเป็นรูปทรงกลมที่สูงตระหง่าน พี่น้องครับวันนี้นะครับเพียงแค่เรานั้นได้มีบ้านนะครับ หลังหนึ่งนะครับเป็นหลังเล็กๆชั้นหนึ่งสองชั้นสามชั้น นะครับก็นับเป็นเรื่องที่มีความภาคภูมิใจเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าสวยงามที่สุดแล้วนะครับบ้านเรานะครับจะเป็นบ้านที่สวยงามที่สุดนะครับถึงแม้ว่าบ้านเราเองนะครับจะเป็นบ้านที่ไม่ได้แพงไม่ได้หรูหราแต่อย่างใดนะครับแต่ทุกคนนะครับที่เป็นเจ้าของบ้านก็มักจะบอกว่าบ้านเราเนี่ยแหละคือบ้านที่มีความอบอุ่นที่สุดบ้านที่สวยงามที่สุดแต่พี่น้องรู้หรือไม่ครับว่าบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ นะครับที่พระองค์นั้นจะมอบให้กับพวกเราในวันแห่งการตอบแทนเป็นบ้านที่เลอคุณค่าอย่างยิ่งนะครับเป็นบ้านที่มีค่าอย่างมากมายนะครับถึงขนาดที่ว่าอาคารบ้านเรือนนะครับในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะถูกสร้างด้วยกับไข่มุกนั่นเอง หรืออีกหนึ่งหะดีษนะครับอันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันจากท่านอบูฮุรอยเราะห์นะครับก่อนท่านนั้นได้กล่าวว่ากุนนายารอซูลุลลอฮ์เรานั้นได้กล่าวนะครับกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์อันญันนะตุมาบานาอูฮา นะครับว่าสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันถูกสร้างด้วยกับอะไรนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบนะครับว่าลาบินาตุมมินฟิดดะห์นะครับ อิฐของมันนะครับถูกทำจากเงินนะครับ วา วะละบีนะตุนมินซะฮับนะครับและอิฐบางก้อนก็ถูกทำมาจากทอง อิฐนะครับพี่น้องก้อนอิฐที่ จะใช้ก่อสร้างนะครับในสวนสวรรค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสรรสร้างขึ้นมา มันถูกทำมาจากทองนะครับถูกทำมาจากเงินเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่หรูหรานะครับและเลอค่ามากกว่าคฤหาสน์นะครับหรือปราสาทราชวัง ของ มนุษย์ทั้งหมดนะครับบนหน้าดุนยา และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวต่อว่าไงครับพี่น้อง ท่านนบีนั้นได้กล่าวต่อนะครับว่า วะมีลาตุฮัลมิสกุลอัซฟัรปูนของมันนะครับ ถูกฉาบด้วยกับน้ำหอมชะมดเชียงอันหอมกรุ่นนะครับ วะฮัสบาอูฮัลลุลุอูวันยากูตก้อนกรวดของมันนะครับก้อนหิน ที่ปรากฏอยู่บนสวนสวรรค์นะครับนั่นก็คือไข่มุกนะครับแล้วก็พลอยวะตุรบะตุฮาอัซซะรอฟานนะครับแล้วก็พื้นดินนั้นก็คือหญ้าฝรั่นนะครับที่มีสีที่เหลืองอารามนะครับ ท่านนบีบอกต่อนะครับว่ามันดะคอลาฮายันอามุวะลา ยับอัสผู้ใดก็ตามนะครับที่เข้าไปอยู่ในสวนสวรรค์นะครับเขานั้นจะมีความสุขนะครับปราศจากซึ่งความโศกเศร้าวะยุคอลละดุวะลายามูตเขานั้นจะทำให้ได้มีชีวิตอยู่อย่างถาวรไม่มีการตายแต่อย่างใดนะครับลาตับลาซิยาบูฮุมวะลายัฟนาชาบาบูฮุม เสื้อผ้าของพวกเขาเหล่านั้นจะไม่มีการเก่าไม่มีการหมองนะครับและความหนุ่มสาวของเขานั้นจะไม่สูญสลายไป นี่คือรางวัลตอบแทนนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับบ่าวของพระองค์ผู้เป็นที่รักยิ่งนะครับดังนั้นวันนี้นะครับจำเป็นนะครับที่เรานั้นจะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้ได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีอีกหนึ่งหะดีษครับพี่น้อง นั่นก็คือเป็นหะดีษที่รายงานนะครับอันอบีซาอิดเป็นหะดีษสุดท้ายนะครับที่เรานั้นจะพูดถึงเรื่องราวของสวนสวรรค์นะครับอันอบีซาอิดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนับนะศอยยาสะอัลันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันตุรบะตินญันนะห์ มีรายงานจากท่านอบีซาอิดนะครับว่าแท้จริงอิบนุซอยยาดได้ทำการถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับของดินในสวนสวรรค์นะครับ ท่านนบีนั้นได้ตอบนะครับว่าฟะกอนท่านนบีนั้นได้กล่าวนะครับว่าดารมะกะตุนบัยฎอนะครับมันเป็น ดินที่นุ่มละเอียดและบริสุทธิ์เป็นอย่างยิ่งมิสกุลคอลิสนะครับเป็นน้ำหอมชะมดเชียงที่สะอาดและบริสุทธิ์ พี่น้องครับ และทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็คือคุณลักษณะของสวนสวรรค์นะครับที่ผมเองนะครับพอที่จะรวบรวมและนำเสนอให้กับพี่น้องนั้นได้รับทราบได้ นะครับ ซึ่ง แน่นอนครับพี่น้องในวันแห่งการตอบแทนนะครับ ที่พำนักของ มนุษยชาติทั้งมวลนะครับจะมีอยู่สองที่เท่านั้น นั่นก็คือ1ไม่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือขุมนรกนะครับของพระองค์นั่นเอง ดังนั้นครับวันนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ทรงชี้แนะให้กับพวกเรา นะครับว่าทำอย่างไรถึงจะได้ไปสวนสวรรค์ของพระองค์ ทำอย่างไรถึงจะได้สวนสวรรค์ของพระองค์นั้นเป็นการตอบแทนวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้สร้างเราขึ้นมาโดยที่พระองค์นั้นไม่ได้ให้เรานั้นไม่ได้ปล่อยให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตอย่าง ผ่านเลยไปนะครับโดยที่พระองค์นั้นไม่ทรงชี้แนะอะไรเลยก็ไม่ใช่นะครับ หรือนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์เองนะครับก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่า วิธีการใดนะครับหากทำแล้วจะได้นรกนะครับเป็นการตอบแทนดังนั้นครับพี่น้องวันนี้ หน้าที่ของผู้ศรัทธาทุกคนนะครับคือการพยายามทำอย่างไรก็ได้นะครับให้เขานั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำอย่างไรก็ได้นะครับให้เขานั้นได้รอดพ้นจากการทุกข์ทรมานนะครับในนรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงจัดเตรียมเอาไว้ให้กับเหล่าบรรดากาเฟรเหล่าบรรดามุชริกเหล่าบรรดาผู้ที่ทำการฝ่าฝืนทั้งหลาย ดังนั้นครับพี่น้อง เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับสวนสวรรค์นะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ผมนั้นได้หยิบยกนำเสนอมานะครับต้องขออนุญาตนะครับในการบอกกล่าวย้ำกับพี่น้องนะครับว่า หวังนะครับว่าสิ่งดังกล่าวที่ผมนั้นได้หยิบยกขึ้นมาจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องนะครับในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหัวใจของผมของพี่น้องเองในการสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับตัวของพวกเราเองนะครับให้พยายามอดทนอดกลั้นนะครับในการ ดำเนินนะครับทาง เพื่อที่จะไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพี่น้องครับเมื่อพูดถึงสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งหนึ่งนะครับที่เรานั้นจะต้องพูดควบคู่กับเรื่องราวของสวนสวรรค์นั่นก็คือเรื่องราวของขุมนรก นะครับซึ่งแน่นอนครับพี่น้อง นรกนั้นเป็นสถานที่พำนัก อันสถาพรเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ บรรดากาเฟรบรรดามุชริกบรรดา บุคคลผู้ที่ทำการ ไม่ยอมรับไม่ยอมจำนนนะครับต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับซึ่ง การลงโทษในนรกนะครับ ก็เป็นการลงโทษที่เรียกได้ว่าแสนสาหัสเลยทีเดียวนะครับคือตราบใดก็ตามนะครับที่พี่น้องในเรื่องราวของสวนสวรรค์นะครับมีสิ่งที่คาดไม่คิดเกินจินตนาการนะครับมีความสุขสำราญอย่างคาดไม่ถึงในเรื่องราวของนรกก็เช่นเดียวกันนะครับมีสิ่งต่างๆอย่างมากมายที่เราเองนะครับคาดไม่ถึงด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีสิ่งต่างๆอย่างมากมายที่สติปัญญาของเรานะครับก็ไม่นึกคิดว่ามันจะมีอยู่ในนรกนะครับมีสิ่งต่างๆอย่างมากมายที่ร่างกายของเรานะครับอาจจะไม่เคยทนทุกข์ทรมานนะครับหรือไม่มีสิ่งใดนะครับบนหน้าดุนยาที่จะเทียบเท่าการลงโทษในไฟนรกได้ นะครับซึ่ง สิ่งดังกล่าวนี้นะครับต้องขอเกริ่นกับพี่น้องก่อนนะครับว่าการที่เรานั้นได้พูดถึงเรื่องราวของนรกนะครับซึ่งเทปบรรยายนี้นะครับอาจจะไม่เพียงพอสำหรับตอนนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับอยากที่จะเกริ่นกับพี่น้องนะครับว่าสาเหตุนะครับหรือฮิกมะห์หนึ่ง นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงเรื่องราวของนรกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงคุณลักษณะต่างๆของขุมนรกหรือแม้กระทั่งนะครับสิ่งที่ผมนั้นได้หยิบยกมานำเสนอกับพี่น้องนะครับในเรื่องราวของนรกในตอนถัดๆไปก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเรื่องราวดังกล่าวนี้นะครับมันจะเป็นสิ่งที่คอยเตือนใจ คอยนะครับ ปลุกเตือนเรานะครับไม่ให้กระทำในสิ่งที่เป็นบาปและความผิดนะครับว่าถ้าหากวันหนึ่งนะครับเรานั้นกระทำสิ่งที่เป็นบาปหรือความผิดนะครับหรือเรากระทำสิ่งที่เป็นบาปและความผิดอย่างมากมายนะครับจนกระทั่งบาปและความผิดของเรานั้นมันมากกว่าสิ่งที่เป็นคุณงามความดีอยากที่จะให้เรานั้นได้นึกถึงเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของขุมนรกนะครับเพื่อที่จะทำให้หัวใจของเรานั้นได้หวั่นกลัวได้สั่นคลอนนะครับอันเนื่องมาจากความกลัวการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นครับพี่น้องวันนี้สิ่งที่ผมนั้นได้นำเสนอไปนั่นคือเรื่องราวของสวนสวรรค์และในตอนถัดๆไปนะครับที่เรานั้นจะได้นำเสนอนั่นก็คือเรื่องราวของนรกนะครับทั้งชื่อทั้งคุณลักษณะทั้งวิธีการลงโทษนะครับทั้งสิ่งต่างๆที่ บรรดากุฟฟาร์บรรดามุชริกีนนะครับหรือแม้กระทั่งผู้ที่ทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ประสบพบเจอในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองสำหรับการบรรยายในครั้งนี้นะครับคงจะต้องกล่าวจากลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา